ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมชูวิทย์ พิทักษ์พรพัลลภเพื่อไทยอุบลราชธานีเขตเจ็ด วันนี้ผมมีเรื่อง ปรึกษาและฝากท่านประธานอยู่สองสามเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือ อยากจะให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์คือธกสเนี่ย ได้ผ่อนผัน ในการเร่งรัดให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นหนี้ธกส ซึ่งในขณะนี้ช่วงโควิดและราคาข้าวตกต่ำ ขายข้าวไม่ได้ราคา นะครับ ไม่พอค่าเก็บเกี่ยวไม่พอค่าปุ๋ยก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยได้ชะลอการเร่งรัดหนี้ แล้วก็ พักหนี้แล้วก็ยกเลิกดอกเบี้ยให้กับพี่น้องประชาชน และเรื่องที่สองครับ ผมได้ลงพื้นที่อำเภอดอนมดแดง ได้รับการร้องขอจากพี่น้องประชาชนจากอำเภอดอนมดแดง ฝากถึงท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ เพื่อให้เร่งดำเนินการ ปรับปรุง ขุดลอกเกาะดอนมดแดงให้ ทำระบบกระจายน้ำ เพื่อให้พี่น้องได้ทำการเกษตรและได้ทำนาปังหลังจากน้ำลดลงนะครับแล้วก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเกาะดอนมดแดงเป็นจุดเริ่มต้นของเมืองอุบลซึ่งเป็นเกาะดอนมดแดงเป็นประวัติศาสตร์ประมาณสองร้อยกว่าปีที่ผ่านมา และเรื่องสุดท้ายครับท่านประธานครับ ก็ฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งในขณะนี้ได้เปิดประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับให้พี่น้องประชาชนสามารถประกอบธุรกิจเดินทางไปมาได้สะดวกแต่ต้องมีผลการฉีดวัคซีนสอง สองเข็มนะครับและใช้ชีวิตแบบปกติทำมาหากินแต่ในขณะเดียวกันส่วนราชการกระทรวงต่างๆนี่ ยังทำงานแบบ work from home อยู่พี่น้องประชาชนไปติดต่อราชการก็ไม่ได้รับ การอำนวยความสะดวกเช่นนะครับกระทรวงสาธารณสุขครับ โดยเฉพาะ นะครับโครงการ ตรวจ เอ ที เค เชิงลุก เพื่อหาโควิดนะครับแต่ในขณะนี้เนี่ยได้ประสานงานกับสสจ.อุบลราชธานีในการเร่งการตรวจโควิดซึ่งอุบลวันนี้มีพบผู้ติดเชื้อโอไมครอนแล้วนะครับก็อยากจะให้ประสานงานเร่งรัดในการที่จะตรวจโควิดเชิงลุกให้กับพี่น้องประชาชนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับขอบคุณครับ
ครับ